นี่คือพระแม่ธรณีที่สวยงามที่สุดเท่าที่เคยพบมา พระแม่ธรณี มารดาแห่งโลก เทพีแห่งแผ่นดิน แห่งวัดพุทธไทยสวรรค์อยุธยา สร้างขึ้นมาพร้อมๆกับองค์พ่อจตุคามรามเทพ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่นิยมรองจากองค์พ่อจตุคามที่นครศรีธรรมราชเลย องค์พระแม่ธรณีเป็นงานหล่อ ซึ่งภายหลังได้ถูกแต่งหน้า แต่งเครื่องทรงได้งดงามจริงๆ โดยช่างแต่งหน้าชื่อดังระดับแนวหน้าของเมืองไทยที่มีฝีมือดีมากๆ ราวกับองค์พระแม่มีชีวิตชีวาขึ้นมาจริงๆ ทำให้เรานึกถึงความงามของนางฟ้านางสวรรค์ตามคติที่ปรากฏอยู่ในวรรณคดี ผ่านชิ้นงานประติมากรรมและงานศิลปกรรมของวัดพุทธไทยสวรรค์ ปรากฏเป็นความงามของพระแม่ธรณี ให้เราได้ชื่นชมได้สักการะบูชา ผ่านสายตาแห่งความปลื้มปิติ เมื่อได้เห็นพระพักตร์ขององค์พระแม่ธรณี มีคนเล่าว่า พระแม่ธรณีและองค์พ่อจตุคามรามเทพ ได้พลิกชีวิตผู้คนมาแล้วมากมาย